Hello, my name is พิมชนกเทพศิรักษ์ You can call me Farm. I'm 9 years old. I like durian. I don't like banana. Thank you. สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อพิมชนกเทพศิรักษ์ ชื่อเล่นชื่อว่าฟาร์ม อายุ 9 ขวบ ชอบกินทุเรียน แต่ไม่ชอบกินกล้วย ขอบคุณค่ะ Good morning. สวัสดีตอนเช้าค่ะ Hello, my friend. สวัสดีเพื่อน I like chicken. I don't like egg. ชอบไก่ ไม่ชอบไข่ I'm dog my friend. มีเพื่อนเป็นหมา Daddy sleep. พ่อนอนหรือหลับ Mama sleep. แม่นอนหรือหลับ ถึงเวลาพูดไทยแล้ว ชอควาย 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 ชื่อเฉาหวยน้องชื่อเฉาหวย ต่อหูด้วย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย